สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ZimZim DIY หลังจากที่ผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าตัวเหนี่ยวนำเนี่ยคืออะไร ก็ถือว่าได้รับความสนใจจากเพื่อนๆเป็นจำนวนมาก หลายๆคนก็สามารถเอาไปต่อยอดใช้กับงานต่างๆได้เลย แต่อีกหลายๆท่านก็ยังมองภาพไม่ค่อยออก ก็ยังสอบถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำเป็นคลิป EP 2 ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งละกันนะครับ เพราะว่าตัวเหนี่ยวนำเองค่อนข้างมีความสำคัญมากในหลายๆวงจร อย่างเช่นวงจรเพิ่มหรือลดแรงดันไฟฟ้า มันก็จะใช้หลักการของตัวเหนี่ยวนำเนี่ยเป็นหัวใจหลัก เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายเบสิกพื้นฐานกันต่อ ผมจะอธิบายแบบง่ายๆตามสไตล์ของช่อง ZimZim ละกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนไหนที่มันมีข้อผิดพลาด เพื่อนๆก็สามารถเสนอแนะ หรือว่าโต้แย้งเข้ามาได้เลยทันที ตัวเหนี่ยวนำถ้าเรากลับมาย้อนความทรงจำสักนิดนึง มันก็คือตัวเก็บพลังงานไว้ชั่วคราว ในรูปแบบของสนามแม่เหล็ก วิธีการสร้างมันขึ้นมาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับ เราก็จะเห็นว่าแม้แต่ลวดทองแดงเพียงหนึ่งเส้นมันก็ยังสามารถสร้างสนามแม่เหล็กวงเล็กๆให้เกิดขึ้นได้ ถ้าหากเรามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน แต่ถ้าหากเราเพิ่มเติมนะด้วยการม้วนขดลวดทองแดงเพิ่มเข้าไปอีก เราก็จะสามารถสร้างสนามแม่เหล็กที่มันเข้มข้นมากขึ้นไปอีกได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆ เช่น ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ความยาว จำนวนรอบ และก็ประเภทของแกนมันก็มีผลทั้งสิ้นครับ และในลักษณะการทำงานของตัวเหนี่ยวนำ ถ้าหากเราป้อนกระแสชุดแรกเข้าไป กระแสมันก็จะเริ่มไหลผ่านขดลวดเข้าไปใช่ไหมครับ และในระหว่างที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน สนามแม่เหล็กก็จะเริ่มเกิดขึ้น และก็เริ่มขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะขยายจนได้ที่นะ มันถึงจะยอมให้กระแสไหลผ่านตัวมันได้สะดวกมากขึ้นครับ ถ้าหากเราสังเกตที่กราฟในช่วงแรก เราก็จะเห็นว่ากระแสมันไม่ได้ไหลขึ้นเป็นเส้นตรงเป๊ะเมื่อเทียบกับเวลา แต่กระแสนะมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น คล้ายกับฟังก์ชัน square root ที่มันเป็นอย่างนั้นนะก็เพราะว่าในช่วงแรกอย่างที่ผมบอกไปครับ มันมีการสร้างสนามแม่เหล็ก ความต้านทานมันจึงสูงอยู่นั่นเอง แต่พอมันถึงจุดจุดหนึ่งที่สนามแม่เหล็กเริ่มอิ่มแล้ว มันถึงจะปล่อยกระแสไหลได้อย่างสะดวก กระแสมันถึงจะเสถียรและคงที่อย่างนั้นไปตลอดครับ เราก็จะมีพลังงานส่วนหนึ่งนะที่เก็บไว้ในสนามแม่เหล็กตรงนี้ตราบใดที่กระแสยังคงไหลผ่านตัวมันไปเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ก็จะมีบางเหตุการณ์ที่จะทำให้ตัวเหนี่ยวนำเนี่ยเริ่มมีบทบาทมากขึ้นครับ อย่างเช่นโหลดที่ต่อต้องการดึงกระแสไปใช้มากกว่าปกติ ตัวเหนี่ยวนำมันก็จะยอมเสียสละสนามแม่เหล็กบางส่วนของมันไป เพื่อให้โหลดเนี่ยยืมกระแสเอาไปใช้งานก่อน หรือบางเหตุการณ์กระแสไฟฟ้าเดินมาไม่ค่อยเรียบ มี noise มีสไปค์เกิดขึ้น มันก็พยายามที่จะขจัดสิ่งเหล่านั้นทิ้งไปให้ครับ หรือว่ากระแสไฟฟ้าที่เราใช้อาจจะมีความถี่สูงเกิน ตัวเหนี่ยวนำหรือตัว L ตัวนี้ก็จะสามารถทำหน้าที่เป็นตัวกรองได้ด้วยเช่นกันครับ และสิ่งที่ตัวเหนี่ยวนำไม่อยากให้มันเกิดขึ้นที่สุดก็คือ การตัดกระแสจากแหล่งจ่ายทิ้งครับ ถ้าหากอยู่ดีๆเราหยุดป้อนกระแสไฟจากแหล่งจ่ายไปเลยตรงๆเนี่ย สนามแม่เหล็กที่กำลังหมุนวนอย่างสนุกสนานอยู่ มันเริ่มรู้สึกได้แล้วนะครับ ว่ากระแสเนี่ยมันเริ่มขาด มันก็จะพยายามหาทางที่จะให้กระแสเนี่ยกลับมาไหลผ่านตัวมันให้ได้เหมือนเดิม แต่ในเมื่อเราตัดกระแสจากแหล่งจ่ายไปแล้ว มันจะทำยังไงครับ ไม่น่าเชื่อว่าตัวมันเนี่ยจะยอมยุบสนามแม่เหล็กบางส่วนของตัวมัน เพื่อที่จะรักษากระแสให้ยังไหลต่อไปได้ แต่พอมันยุบสนามแม่เหล็กลงทีละวงสองวง ก็ดูเหมือนว่ายิ่งยุบตัวมันก็จะยิ่งสูญเสียพลังงานลงไปเรื่อยๆครับ เมื่อไม่มีกระแสไฟจากแหล่งจ่ายใดๆมาเติมอีก สนามแม่เหล็กมันก็จะยุบหายไปจนหมด ทีนี้ตัวมันก็ไม่มีทั้งกระแส หรือว่าสนามแม่เหล็กใดๆหลงเหลืออยู่เลย ถ้าเรามาดูที่กราฟมันก็จะคล้ายๆกับฟังก์ชัน reciprocal ก็คือกระแสจะดิ่งลงแล้วก็ค่อยๆหมดไปครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะ มันก็จะคล้ายๆกับเราเป่าลูกโป่งนั่นแหละครับ ถ้าเราเป่าลมเข้าไป ลมก็เปรียบเสมือนกับกระแสไฟ และช่วงแรกนะ ลูกโป่งจะเป่าลมเข้ายากมาก แต่ถ้าลูกโป่งนะเริ่มพองตัวแล้ว มันก็จะเป่าได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ พอลูกโป่งมันพองเต็มที่ มันก็เปรียบเสมือนสนามแม่เหล็กที่อิ่มนั่นเอง และปลายด้านหนึ่งของลูกโป่ง มันก็จะมีท่ออากาศต่อออกไปเป็นเอาต์พุตเพื่อนำไปใช้กับโหลดต่างๆ ถ้าผมยังเป่าลูกโป่งอย่างนี้ไปตลอด เอาต์พุตก็จะยังได้รับกระแสออกไปใช้งานแบบปกตินะครับ ลูกโป่งก็อาจจะมียุบบ้างพองบ้าง แล้วแต่ว่าโหลดจะดึงกระแสไปใช้เท่าไหร่ แต่ถ้าผมหยุดเป่าลม ก็จะเท่ากับผมหยุดป้อนกระแส ตัวมันเองนะก็จะใช้ลมจากตัวลูกโป่งที่มันพองเนี่ย ค่อยๆหดตัวยุบกลายเป็นลมออกมา และเมื่อลมถูกใช้จนหมด ทีนี้มันก็ไม่เหลือพลังงานใดๆให้ใช้อีกแล้วล่ะครับ มันก็จะคล้ายๆกับตัวเหนี่ยวนำนั่นเอง และนี่ก็คือพื้นฐาน EP 2 ของตัวเหนี่ยวนำ ผมหวังว่าเพื่อนๆนะจะมองภาพได้ชัดเจนขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ